สวัสดีครับผมแอดวาครับ วันนี้เราอยู่ที่สยามสเคปฮะเดี๋ยวแอดวาจะพาไปชมบรรยากาศงาน Predator Leauge สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเฟ้นหา สอง ทีมเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่งาน Asia Pacific Predator League ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะฮะบรรยากาศงานจะเป็นอย่างไร นักแข่งจะเตรียมตัวมาแบบไหน setup เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน Predator Leauge สองพันยี่สิบสี่ นะฮะนี่ฮะบรรยากาศในงานเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งจัดอยู่ที่สยามสเคปนะเกมที่ได้รับการแข่งขันในรอบนี้ก็คือเกม Valorant รอบนี้ก็จะเป็นการแข่งขันในรอบ semi-final นะครับซึ่งแข่งขันจบไปแล้วนะครับสำหรับคู่แรกนั่นก็คือ เอ็น เค ที และเซอร์เซียนะฮะซึ่งทีมที่ได้รับชัยชนะนั่นก็คือ เอ็น เค ที นะฮะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดแต่ละจุดเลยนะฮะพอมาถึงเนี่ยฮะจะเป็นจุดลงทะเบียนนะสำหรับคนที่ walk in เข้ามาในงานตรงนี้เลย อ่านี่ฮะก็จะมีให้ลองทดลองเล่นเกมต่างๆก็มีนะฮะจุดสำคัญคือตรงนี้เลยฮะนี่มานี่มานี่มานี่ นี่เคยเห็นนะรีวิว ADBIG ล่าสุดนะฮะเนี่ยเป็นจอที่เราสามารถมองเห็นตัวภาพเนี่ยออกมาเหมือนเป็น สาม ทรี ดี แล้วออกมาเห็นเป็นโมเดลเลยนะโฟกัสตามสายตาที่เราจ้องมองนะฮะรวมไปถึงตรงนี้ฮะเป็นบูธของทาง Predator ฮะ โดยใช้ เนี่ยสเปคนี้เลยจะเป็น ไอ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะฮะมาพร้อมกับการ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็แรม สามสิบสอง ดี ดี อาร์ ห้า ฮะแล้วก็เป็นจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ มี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มี brightness อยู่ ห้าร้อย นิดเลยทีเดียวนะครับผมโอ้ผมบอกเลยนะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เล่นเกมจะแข่งเกมง่ายๆสบายๆลื่นไหลไม่มีกระตุกแน่นอนนะมีสองรุ่นนะฮะมีรุ่น Helios สิบหก แล้วก็ Helios Neo สิบหก นะฮะดูสเปคนี้เลยฮะ ไอ ห้า สี่ สาม ห้า ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะฮะเป็นจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะฮะมี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะการ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะฮะแรมเนี่ยโอ้โหเป็น ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก จิกกันเลยทีเดียวนะแล้วก็มีพื้นที่ เอส เอส ดี อยู่ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะฮะดูบรรยากาศงานคร่าวๆนะเนี่ย ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยฮะนี่ นี่เลยฮะ เดี๋ยวตามผมมากันเลยครับตามผมมาต่อได้เลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของนักพากย์นะฮะนี่ฮะพี่พลโซเฟียไปรับบ้างให้กับรายการนี้นะฮะมาทางนี้ครับมาทางนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าของคิวบอยนะนี่ มีสินค้าของคิวบอยมาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นเสื้อทีมหรือว่าจะเป็นเสื้อของ เอ็ม ไอ ที เอช นะฮะมีจำหน่ายเลยฮะ ส่วนสเปคหรือ setup คร่าวๆของนักแข่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะนี่ฮะจอมาตรฐานของการแข่งขันก็จะเป็นจอตัวนี้เลยนะฮะ นี่ใช้คีย์บอร์ดใช้เมาส์ gaming ที่เหมาะกับตัวเอง อย่างนี้เลยนะฮะ กำลัง setup กันอยู่ setup setting ประมาณนี้ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ งานบรรยากาศ Predator Leauge สองพันยี่สิบสี่ ในวันนี้นะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่งานเอเชียแปซิฟิก Predator Leauge ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะฮะนี่บรรยากาศงานค่อนข้างดุเดือดมันมากๆเสียงเชียร์กระหึ่มกันมากเลยโดยเฉพาะในการแข่งขันของ เอ็ม ไอ ที เอช และ Full Sense ฮะบอกเลยว่าโอ้โหดุเดือดมันบัดมันสุดๆเลยฮะแล้วก็คนเชียร์นี่กระหึ่มจริงๆเลยนะฮะฝากติดตามงานนี้ด้วยฮะในรอบที่จะถึงนี้ของฟิลิปปินส์นะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ ADBIG ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม